สวัสดีครับ ซ่อมไปบ่นไปนะครับ episode นี้พิเศษสุด Toyota Fortuner เพื่อนสมาชิกเรา สตาร์ทสั่นเป็นเจ้าเข้านะครับเอ่ออาการลักษณะเหมือนหัวฉีดทำงานไม่สมบูรณ์นะครับ หัวฉีดอาจจะทำงานไม่ครบทุกหัวฉีดนะครับเลยเลยมันเลยเกิดเกิดผมผมผมอาจจะเรียกไม่ถูกนะมันอาจจะเกิดการ unbalance นะครับเครื่องยนต์สูบแต่ละอันทำงานไม่พร้อมกันไม่เหมือนกันนะครับว่าเกิดการสั่นเหมือนพัดลมสี่ใบพัดหักไปใบพัดหนึ่งนะครับ ลักษณะนั้นเป็นการคาดการณ์นะครับ เบื้องต้นเรารู้เราลื้อเครื่องออกออกมาเนี่ยเราพบเศษขี้หนูนะครับอยู่ตรงตรงบริเวณอินเตอร์คูลเลอร์เดี๋ยวเราจะลองแกะอินเตอร์คูลเลอร์ดูนะครับว่ามันมันเกิดความเสียหายอย่างไรนะครับ สิ่งที่เราคาดการณ์ก็คือหนูน่าจะกัดสายไฟเหมือนเดิมเหมือนเหมือนที่ผ่านมานะครับ ทีนี้ถ้ามันเป็นด้วยสาเหตุนั้นเนี่ยวิธีการเราติดตามกันดูในรายละเอียดของคลิปนะครับว่าว่าสาเหตุที่แท้จริงเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวติดตามกันครับ ครับผมต่อจากเมื่อสักครู่นี้ครับ อาการที่บอกว่าเครื่องสั่นเป็นเจ้าเข้านะครับ หลังจากเราเปิดอินเตอร์คูลเลอร์ขึ้นมาแล้วเพราะว่าสายไฟที่เชื่อมต่อระหว่างหัวฉีดนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยเนี่ยฮะสาย ground จะสังเกตนะครับว่าแต่ละหัวฉีดเนี่ยจะมีสายไฟเข้ามาต่อสองเส้นคู่กันนะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยสายเนี้ยที่เป็นสาย ground ที่เชื่อมต่อตรงเนี้ยมันขาดนะครับ เนื่องจากโดนหนูกัดเห็นไหมครับมันกัดเล่นซะเยอะเลย ถามว่าทำไมมันเลือกกัดตรงนี้ ดูวิธีการ wiring ของช่างนะครับ รถคันนี้ผ่านการซ่อมมาแล้ว ปกติจะมีท่อพลาสติกเนี่ยท่ออ่อนเนี่ยหุ้มไว้ กัดยังไงก็กัดไม่ได้นะครับ แต่บังเอิญว่าตรงนี้หลังจากมีการซ่อมแล้วเนี่ยเขาเปลือยไว้เห็นไหมครับ เขาไม่มีสายนี้ นี่ก็อาจจะเป็นสิ่งที่มันไม่น่าเกิดขึ้นนะครับ ถ้าช่างผู้ซ่อมมีความใส่ใจนะครับ หรือหรือได้รับการตรวจสอบจากหัวหน้าช่างอีกทีหนึ่งนะครับ ปัญหาอย่างนี้จะไม่เกิดนะครับ เกิดหลายรอบแล้วนะครับ การเกิดหลายรอบนั่นหมายถึงว่ามีการซ่อมหลายครั้ง การซ่อมหลายครั้งนั่นหมายถึงว่าแต่ละครั้งไม่มีการพันท่ออ่อนแบบนี้นะครับ ปัญหาอะไรเกิดนะครับ ปัญหาที่ไม่น่าจะเกิดนะครับ ไม่ได้เกิดจากการใช้งานนะครับ แต่เกิดจากการป้องกันไม่ดีนะครับ เป็นอุทาหรณ์นะครับนะครับ ดูไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการซ่อมนะครับ โดยการหาสายไฟใหม่มานะครับ ผ่าตรงนี้นะครับ แกะพันสายไฟใช้ใช้เทปพันสายไฟ แล้วก็หาท่ออ่อนมาคุมนะครับ เพื่อเป็นการป้องกัน โอเคครับ ซ่อมไปบ่นไป วันนี้อาจจะ ไม่ได้เป็นวิธีการซ่อมเนาะแต่เป็นวิธีการป้องกัน เนาะโอเคเอาไว้เท่านี้ครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับก็หลังจากที่มันขาดวิดีโอเมื่อสักครู่นี้ครับตอนนี้เราทำการต่อสายใหม่นะครับ wiring ใหม่นะครับแกะสายแล้วเอาสายไฟใหม่เข้าไปนะครับแล้วก็พันไว้ชั่วคราวก่อนนะครับวันนี้เย็นแล้วนะครับร้านไม่เปิดนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเนี่ยเราจะไปหาท่ออ่อนนะครับแล้วก็พันเก็บงานให้ดีนะครับตอนนี้เอาประทังไปก่อนให้รถสามารถสตาร์ทแล้วก็เคลื่อนตัวได้ก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยรถจะสตาร์ทเคลื่อนตัวได้ไหมเป็นปัญหาที่ตัวนี้จริงไหมนะครับดูเศษขี้หนูยังอยู่เลยนะฮะเห็นไหมครับนะครับโอเคอ่ะเดี๋ยวเราประกอบเดี๋ยวมาดูผลตอนท้ายกัน โอเคครับหลังจากเรา ลองเดินสายดูเมื่อสักครู่นี้นะฮะแล้วก็ให้ทีมงานประกอบ เดี๋ยวเราจะลองสตาร์ทดูว่า มันใช่ไหมมันเหมือนเดิมไหมนะครับ ก็ถ้าเมื่อสักครู่นี้ไปซ่อมราคาเท่าไหร่พี่เต้ยผมว่ามีพันห้าเนาะไปไปอู่
น่าจะถึง
ค่าถอดค่านู่นนี่นั่นโน่นแล้วจะเก็บงานได้ดีเหมือนเราหรือเปล่าไม่รู้สตาร์ทเลยครับน้อง <laughs> นะครับก็เป็นอาการเล็กๆน้อยๆนะครับที่ เราเราคนใช้รถเก่าๆเนี่ยควรจะสังเกตอาการแล้วก็ถ้าพอมีความรู้ทางช่างอยู่บ้างก็ลองแกะลองหา ความรู้จากใน YouTube จากใน Google ก็ได้มีหมดนะครับก็เป็นปัญหาเล็กน้อยเรื่องสายไฟเท่านั้นเองหนูกัดทีนี้ก็ต้องมาป้องกันเรื่องหนูแล้วป้องกันยังไงนะครับอันนี้ก็ก็สุดแล้วแต่วิธีของแต่ละคนนะสำหรับของผมก็คือย้ายที่จอดรถนะพี่เต้ยณเบื้องต้นนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปหาท่ออ่อนนะครับแล้วก็คุมเก็บงานให้เรียบร้อยวันนี้ก็ก็ถือว่ารถกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมแล้วถ้าเราไม่เจอหนูเราก็คงจะใช้งานได้ต่อแต่ว่าไหนๆก็เก็บงานแล้วนะครับเราคงต้องไปหาท่ออ่อนแบบนี้ นะครับท่ออ่อนอย่างเงี้ยมาคุมให้เหมือนเดิมโอเคครับวันนี้เอาไว้เท่านี้นะครับเป็นความรู้กันครับ